เฮ้ย มึงจะไปไหนลิฟต์เต็มแล้วเว้ย เฮ้ยเป๋กูบอกว่าลิฟต์เต็มแล้วไงมึงหูหนวกเหรอมึงรอรอบต่อไปดิ
คุณครับ ลิฟต์นี้เขาสร้างขึ้นมาเพื่อคนพิการแบบผมไม่ใช่ครับ
ไอ้ลิฟต์เนี่ย มันสร้างมาเพื่อทุกคนเว้ยมึงมาช้ามึงก็รอไปก่อนดิ
คุณครับผมขอร้องนะครับผมเป็นนักสัมภาษณ์ผมก็รีบมากด้วย ถ้าผมเดินได้ป่านนี้ผมขึ้นบันไดไปแล้วครับ
พวกกูก็รีบและพวกกูก็มาก่อนด้วยมึงฟังที่กูพูดรู้เรื่องป่ะรอไปก่อน
นี่เป๋ มึงแม่งโคตรน่ารำคาญเลยรู้ป่ะ ไปไหนก็ไปไป มองหน้ากูทำไม มึงจะเอาเหรอ
เฮ้ยใจเย็นก่อนเพื่อน ฝากแป๊บนึง มึงไม่ยอมไปใช่ไหม ได้งั้นเดี๋ยวกูช่วยมึงเอง
คุณครับคุณจะทำอะไรครับคุณ เอา ไอ้เป๋นั่นแม่งโคตรน่ารำคาญเลยว่ะ
เฮ้ยช่างมันเถอะนะแต่ถ้ากูได้งานนี้เมื่อไหร่เนี่ยกูจะเลี้ยงเราพวกมึงทุกคนเลย ดีป่ะ
มึงพูดแล้วนะ
เออ โชคดีนะไอ้เป๋ เป็นไงบ้างสิ เขาถามว่าอะไรบ้าง
เขาถามถึงพวกแกด้วยอ่ะ
แล้ว เขาถามอะไรถึงพวกเราอะ
เขาถามว่าทำงานเป็นยังไงนิสัยดีหรือเปล่า
แล้วไงต่อ
เขาบอกว่าเขาอยากได้คนที่ทำงานเก่งแล้วก็นิสัยดีอ่ะ
แล้วแกตอบไปว่าไง
ฉัน ตอบไปว่า พวกเราทำงานเก่งแล้วก็นิสัยดีไง
เยี่ยมมันต้องงี้ดิ งั้นเอางี้เรามาตกลงกันก่อนนะ ถ้าเขาถามอะไรเราต้องตอบถึงกันในทางที่ดีเท่านั้น ถ้าพวกมึงหักหลังกู กูก็จะหักหลังพวกมึงเหมือนกันโอเคปะ
โอเค แล้วถ้าเขาถามไอ้เป๋นั่นนะ แล้วมันพูดเรื่องไม่ดีของพวกเราอะเอาไง
พวกมึงรอกูอยู่นี่เดี๋ยวกูจัดการมันเอง คุณครับ ผมอยากจะมาขอโทษคุณเรื่องเมื่อเช้าครับที่ผมเสียมารยาทกับคุณ ผมขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
เจอกันครั้งแรกเนี่ยผมก็ทำไม่ดีกับคุณเลย ขอโทษทีครับ ผมว่าคิวสัมภาษณ์ของพวกเราเนี่ยน่าจะอีกนานนะครับคุณจะรังเกียจไหมครับถ้าผมจะขอเลี้ยงกาแฟเพื่อเป็นการขอโทษ
ได้ครับ
งั้นเดี๋ยวผมช่วยพาไปนะครับ
เดี๋ยวนะครับ ทางไปร้านกาแฟอยู่ฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอครับ
แล้วใครบอกมึงว่ากูจะพาไปร้านกาแฟวะมึงคิดไปเองป่ะกูจะบอกอะไรมึงให้นะบนโลกเนี้ยมันไม่มีที่สำหรับคนอ่อนแอแบบมึงหรอกเว้ย
นี่คุณคิดจะทำอะไรครับ
เดี๋ยวมึงก็รู้
คุณครับคุณมันไม่ใช่ทางนี้นะครับ
มึงอยู่ในนี้ไปก่อนนะถ้าโชคดีอ่ะเดี๋ยวก็มีคนมาเจอมึงเองอ่ะ
คุณทำแบบนี้กับผมไม่ได้นะครับผมมีนัดสัมภาษณ์ผมต้องออกไปนะครับขอร้องให้ผม
เฮ้ย ที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับคนพิการแบบมึง
ขอร้องนะครับให้ผมออกไปเลยนะครับ
กูจะบอกอะไรมึงให้นะ เป็นแค่ลูกหมาอย่าคิดมาเทียบกับราชสีห์อย่างกูไม่งั้นชีวิตมึงก็เจอจุดจบแบบนี้แหละ แล้วเจอกันนะ
คุณครับ คุณครับขอร้องนะครับคุณครับให้ผมไปเถอะครับคุณ
โอเคค่ะคุณยิน หลังจากที่ฉันดูเรซูเม่ของคุณเรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณเป็นคนหนึ่งที่มีประสบการณ์ในการทำงานที่ดีมากเลยนะคะ สงสัยผู้สัมภาษณ์คนอื่นเนี่ยคงต้องลำบากแล้วล่ะค่ะ ที่มีคู่แข่งเก่งแบบคุณ <laughs> คุณรู้ไหมคะ ว่าบริษัทของเราอยากจะทำงานกับคนเก่งๆแบบคุณมานานแล้วค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะครับที่จะได้ร่วมงานกับบริษัทนี้ แล้วผมก็ อยากทำงานที่นี่มานานมากแล้วด้วยครับ
<laughs> ค่ะ ฉันว่าถึงเวลาแล้วล่ะค่ะ ที่คุณจะได้รู้จักกับ CEO ของเรา
งั้นดีเลยครับ
ตามฉันมาค่ะ
ครับ เออ ผู้จัดการครับคือคุณแน่ใจเหรอครับว่าห้องนี้มันเป็นห้องของ CEO อะ
ค่ะ ทำไมล่ะคะ คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
แต่นี่มันห้องเก็บของไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะ ห้องนี้เป็นห้องเก็บของ แต่บังเอิญว่าคุณบอส CEO บริษัทของฉันเนี่ย เขาโทรมาบอกกับฉันว่าเขาอยู่ในห้องนี้
หายแล้วกู
เป็นยังไงบ้างคะบอส
พาฉันออกไป
ค่ะ
คุณบอสครับ ผมไม่รู้จริงๆนะครับว่าคุณเป็น CEO อ่ะผมขอโทษก็ได้ครับคุณจะให้ผมทำยังไงผมยอมหมดเลยครับ
มึงว่าไงนะไอ้ยิน
ทำไมทำหน้าเครียดกันอย่างนั้นนะครับ นี่คุณกลัวลูกหมาแบบผมเหรอ คุณราชสีห์
คุณบอสผมอธิบายทุกอย่างได้นะครับ
ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นแหละครับโลกนี้ไม่มีพื้นที่ให้กับคนอ่อนแอหรอกนะ และหน้าที่การงานของคุณและเพื่อนของคุณเนี่ยมันขึ้นอยู่กับผม ผมสอนลูกน้องผมเสมอนะครับเรื่องการให้เกียรติผู้อื่น
แต่คุณบอสครับ
พอได้แล้วครับ คุณคิดว่าผมยังอยากจะจ้างงานคุณอีกเหรอครับ เรื่องที่ผมไม่รับพวกคุณเข้าทำงานเนี่ยไม่ใช่ว่าผมโกรธหรอกนะครับ แต่เพราะความถูกต้องต่างหากเลย ผมไม่อยากให้องค์กรของผมแปดเปื้อนแบบคนนิสัยแบบพวกคุณไง วันนี้ผมให้ได้แค่บทเรียนเท่านั้นแหละครับ หวังว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะช่วยสอนอะไรคุณได้บ้าง เชิญออกจากบริษัทผมไปได้แล้วครับ เชิญ
โหยิน
มึงนี่นะ ไปสิครับ หรือต้องให้เราพอลากตัวออกไป